มาดูในเรื่องของการยกระดับและพัฒนาการท่องเที่ยวที่จังหวัดสตูลค่ะ สอบต.ได้เตรียมความพร้อมยกระดับและพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลมุ่งพัฒนาเกาะอาดังให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกทุกมิติใน ห้า ปี ที่ห้องประชุมชั้นสองท่าเทียบเรือปากบาราตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.นำโดยนายชนะทันแสงผู้แสงพุ่มรองเลขาธิการสอบต.พร้อมคณะร่วมหารือเตรียมความพร้อมยกระดับการพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลให้เป็น World Class Southern Border Thailand The River The Riviera of South East Asia โดยมีนายชาตรีณถลางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสตูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคประชาสังคมร่วมหารือ
สืบเนื่องจากมติที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกปต.เตรียมจัดประชุมกพต.ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วิทยาเขตสตูล อำเภอละงู นำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในสองเรื่อง ได้แก่เรื่องของการจัดตั้งมหาวิทยาลัยจังหวัดสตูล ซึ่งมาจากความต้องการของประชาชนของประชาชนในพื้นที่ และการยกระดับและพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล โดยมุ่งพัฒนาเกาะอาดังให้เป็น World Class Southern Border Thailand The Riviera of South East Asia เทียบกับเกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียให้ได้ภายใน ห้า ปี ซึ่งเกาะอาดังเป็นเกาะที่มีศักยภาพสามารถผลักดันต่อไปได้ เนื่องจากมีพื้นที่ขนาดใหญ่ มีความสวยงาม สามารถจัดสรรการท่องเที่ยวทางด้านพื้นที่การอนุรักษ์ และพื้นที่นันทนาการได้
นายชนะทันแสงพุ่มนะคะรองเลขาธิการสอบต.ได้กล่าวในที่ประชุมว่าจังหวัดสตูลเป็นหนึ่งในจังหวัดที่สอบต.ได้ร่วมดูแลและพัฒนาจังหวัดให้เจริญก้าวหน้าซึ่งการที่สอบต.เลือกพื้นที่เกาะอาดังเนื่องจากว่าหากมีการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวได้จะไม่มีความแตกต่างจากจังหวัดภูเก็ตโดยตั้งเป้าจะพัฒนาเกาะอาดังให้เทียบเท่ากับเกาะลังกาวีซึ่งขณะนี้สตูลยังห่างไกลมากโดยตั้งเป้าหมายจะพัฒนาพื้นที่ภายใน ห้า ปีแต่ทั้งนี้ก็ต้องดำเนินการเป็นไปตามข้อกฎหมายนอกจากนี้ช่วงท้ายการหารือได้เปิดโอกาสให้ภาคประชาสังคมได้ร่วมแสดงความคิดเห็นโดยส่วนใหญ่ต่างเห็นด้วยกับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกาะอาดังและอยากเห็นการพัฒนาเกิดขึ้นโดยเร็ว